สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลขหกตัวนะคะมาครบสองตัวบนนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เลขหกตัวนะคะมาครบนะคะสองตัวบนนะคะก็เป็นสูตรเก่านะคะที่ต่อเนื่องมานะคะ จากสามตัวมาครบสามตัวบนนะคะตั้งแต่งวดที่ออกแปดสี่สามนะคะอันนี้ครบสามตัวบนแปดสี่สาม งวดต่อมานะคะออกแปดหกสาม แปดหกสามนะคะก็เข้ามาครบนะคะสามตัวบนนะคะแปดหกสามงวดต่อมาออกสองศูนย์เก้านะคะมีงวดนี้เนี่ยหลุดนะคะเข้ามาแค่สองตัวนะคะศูนย์เก้าเสร็จแล้วนะคะงวดนี้นะคะเจ็ดเจ็ดเก้านะคะก็เข้ามานะคะ ก็ถือว่ากลับมาเดินสามตัวเพราะว่ามันเบิ้ลหน้าเนาะเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะผลรางวัลออกมาที่เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะก็เข้ามานะคะถือว่าเข้ามาครบสามตัวนะคะ ศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในงวดนี้เนี่ยเราก็จะมาตามต่อนะคะสำหรับแต่ว่าแอดจะทำเป็นสองตัวให้เหมือนเดิมนะคะถ้าเพื่อนคิดว่าน่าจะยังเดินที่สามตัวอยู่นะคะสามารถนะคะเอาไปทำเองได้เลยนะคะเอาไปจับดูนะคะว่าชอบนะคะที่สามตัวตัวไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรเราจะใช้ หลักแสนสี่ครั้งร้อยบน สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่ เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองนะคะเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวก สามเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะคะเราจะได้นะคะเลขหกตัวมาครบสองตัวบนนะคะในงวดนี้นะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหก เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกนะคะ ลุ้นนะคะมาครบนะคะสองตัวบนนะคะ ในงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ จะมาจะสามารถเดินต่อนะคะให้เรานะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ งวดที่หกไหมนะคะแล้วก็ยี่สิบสี่งวดไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปจับคู่ชุดด้านหลังนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยแอนไม่ได้จับเบิ้ลหามให้นะคะก็มันออกเบิ้ลศูนย์ศูนย์ก็ถือว่าศูนย์นะคะยังเดินอยู่เนาะ จับคู่ชุดนะคะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ งวดนี้ก็ไม่ได้จับเบิ้ลให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเบิ้ลมาเนี่ย เพื่อนลองเอาไปจับเองนะ เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง ห้าห้า หกหก นะคะ ถ้าเบิ้ลนะคะ ถ้าเราถ้าหวยออกเบิ้ลเนาะ ถ้าคนไหนที่ไม่เล่นหวยเบิ้ลเหมือนแบบแอดเนี่ย แอดก็ไม่ค่อยชอบนะ หวยเบิ้ลนะ ก็โอกาสที่จะไม่ถูกอ่ะมันมีเยอะอยู่แล้วนะคะสำหรับอ่าถ้างวดไหนที่ออกเบิ้ลเนาะ พอเราจับคู่ชุดห้าศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสองเก้าเก้าห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งสองห้าสองหกหกห้านะคะ นี่คือสิบห้าคู่ชุดไปกลับนะคะ ยังไม่รวมเบิ้ลนะคะในงวดประจำวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เดี๋ยวแอดจะคัดนะคะชุดที่แอดชอบส่วนตัวให้นะคะ แป๊บนึง อันนี้คัดจากความชอบส่วนตัวก่อนเนาะ ชุดที่จะให้เด่นชุดแรกนะคะก็คือศูนย์เก้า สองเก้า หกเก้า ศูนย์ห้า สองหนึ่ง หกหนึ่ง สองห้า แล้วก็หกห้านะคะ ก็ยังเลือกไปนะคะที่คู่คี่อยู่เหมือนเดิมนะคะ คู่คี่อยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอ่าชุดที่เป็นคี่คี่ กับคู่คู่นะ ถ้าแอดจะต้องเลือกเนาะ ในชุดนี้เหรอ แอดจะเลือกไปที่ เก้าห้า เลือกแค่นี้แล้วกันนะคะ ชุดที่ให้แอดให้เด่นๆเนาะศูนย์เก้าสองเก้าเก้าห้าหกเก้าศูนย์ห้าสองหนึ่งหกหนึ่งสองห้าแล้วก็หกห้านะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะเลือกตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะนำไปเสี่ยงนะคะ ชอบชุดไหนนะคะ ก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะ จะเดินต่อให้เราไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดินมาหลายงวดติดแล้วเนาะถ้าพูดถึงอะ แต่ว่าถามแอดนะคะแอดก็มีชุดที่แอดชอบนะคะในใจอยู่นะคะในชุดนี้นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ย ชอบเจ็ดมาก แต่คิดว่าเจ็ดเนี่ยจะอยู่ที่สิบหน่วยนะคะแต่ว่าเขาไปที่ร้อยนะคะ ซึ่งก็น่าเสียดายนะคะ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ย โอกาสที่เราจะถูกเนี่ย มันมีโอกาสที่น้อยมากเลยเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยนะคะ ที่ จะเป็นคู่ชุดที่ให้แบบเจ็ดศูนย์ศูนย์แบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ งวดนี้เราก็มาสู้กันใหม่นะคะ ชอบชุดไหนก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ